ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยบวกและลบเกี่ยวกับน้ำหนักได้เนาะ โดยการบวกลบน้ำหนักนะคะ ก็จะคล้ายกับการบวกลบความยาวเนาะ โดยเราจะต้องเริ่มบวกหรือลบนะคะในหน่วย ในหน่วยด้านหลังก่อนนะคะ ถ้าเป็นการวัดความยาวก็คือในหน่วยเซนติเมตรก่อน แล้วค่อยมาบวกหรือลบในหน่วยเมตรนะคะ แต่ถ้าเป็นการบวกลบน้ำหนักนะคะ เราก็ต้องบวกและลบที่หน่วยข้างหลังก่อนคือหน่วยขีดใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยมาที่หน่วยกิโลกรัมนั่นเองค่ะ อ่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างเลยนะคะ การบวกก่อนนะคะ การบวกน้ำหนักเนาะข้อที่หนึ่งเนี่ย สามกิโลกรัมสามขีด รวมกับ ห้ากิโลกรัมห้าขีด การรวมก็คือการบวกเนาะ เราก็ต้องทำการตั้งบวกนะคะ อ่า โดยเอา สามกิโลกรัมสามขีดค่ะ รวมกับ ห้ากิโลกรัมห้าขีดนะคะ รวมกับ ห้ากิโลกรัมห้าขีด ใส่แบบนี้ค่ะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกด้วย จากนั้นเราก็ทำการบวกนะคะ ที่หน่วยนี้ก่อน หน่วยขีดก่อนเลย สามบวกห้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับแปด อ่ะ เมื่อบวกหน่วยขีดแล้วก็ไปบวกที่หน่วยกิโลกรัมนะคะ สามบวกห้าก็เท่ากับ แปดนะคะ ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วค่ะว่า แปดกิโลกรัมแปดขีดนะคะ เราต้องเขียนคำตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง ห้ากิโลกรัมแปดขีด รวมกับ สองกิโลกรัมหนึ่งขีดนะคะ เราก็ต้องทำการตั้งบวกก่อนค่ะ ห้ากิโลกรัมแปดขีดเนาะ รวมกับ สองกิโลกรัมหนึ่งขีดค่ะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะคะ จากนั้นบวกที่ บวกที่หน่วยขีดก่อน อ่ะ แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับ เก้า ใส่เก้าให้ตรงหลักนะคะ ต่อไป ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ด ใส่เจ็ดค่ะ ให้ตรงหลัก เราได้คำตอบแล้วข้อนี้คือ เจ็ดกิโลกรัมเก้าขีด คำตอบเราจะต้องเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ สามกิโลกรัมแปดขีดรวมกับหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดนะคะ อันดับแรกทำการตั้งบวกก่อนเลยนะคะ แยกกิโลกรัมกับขีดนะคะ จากนั้นทำการบวกที่หน่วยขีดค่ะแปดบวกแปดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบหกก็ใส่ ใส่อะไรคะ ใส่หกทดหนึ่งเนาะ หรือว่าใส่สิบหกไปเลย เพราะว่าข้างหน้านี้มันไม่มีตัวตั้งอยู่แล้วนะคะ ไม่มีตัวตั้งตัวบวกก็ใส่สิบหกนะจากนั้นหน่วยกิโลกรัมค่ะสามบวกหนึ่งได้เท่ากับ เท่าไหร่คะสามบวกหนึ่งได้สี่เนาะ อ่ะทีนี้นักเรียนตอบสี่กิโลกรัมสิบหกขีดเลยไหมคะ ไม่ใช่นะคะ นักเรียนดูให้ดีสิบขีดเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นตรงนี้หน่วยขีดเนี่ยมันเท่ากับสิบหกขีดใช่ไหมคะ เราต้องแปลงสิบขีดตัวนี้ให้เป็นกิโลกรัมก่อน เราก็ต้องเอาออกออกจากสิบหกไปสิบ ออกจากสิบหกขีดไปสิบขีดนะคะ แปลงให้เป็นหนึ่งกิโลกรัมเนาะ ก็เอาไปรวมกับในส่วนของกิโลกรัมด้านหน้า บวกกับอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นห้านะคะ แล้วที่เหลือก็คือหกเหมือนเดิม อ่า นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเหลือหก ขีดนะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นห้ากิโลกรัมเนาะ จากนั้นเขียนคำตอบค่ะ ได้ห้ากิโลกรัมหกขีด เขียนคำตอบเขียนเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะห้ากิโลกรัมหกขีด รวมกับสองกิโลกรัมสี่ขีดนะคะ เราก็ทำการตั้ง บวกเลย อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกค่ะหกบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบนะคะ ก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งหรือนักเรียนใส่ใส่สิบเลย เพราะว่าไม่มีตัวอะไรคะ ไม่มีตัวตั้ง ไม่มีตัวบวกเลยนะคะ ที่หลักสิบอ่ะเราใส่สิบมาเลยนะคะ จากนั้นห้าบวกสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเจ็ดค่ะ เราตอบเจ็ดกิโลกรัมสิบขีดเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ นักเรียนอย่าลืมว่าสิบขีดเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นจะต้องแปลงสิบขีดตรงเนี้ยให้มาอยู่ในหน่วยกิโลกรัมก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นขีดเนี่ยสิบขีดตรงเนี้ยเมื่อเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลกรัมไปแล้วนะคะ ก็จะไม่เหลือแล้ว ก็จะเหลือศูนย์แล้วนะคะ และหน่วยกิโลกรัมก็จะกลายเป็นแปด เพราะเอาสิบขีดมารวมแล้วนะคะ คำตอบก็ตอบแปดกิโลกรัมเฉยๆนะ ไม่ต้องมาใส่ศูนย์ขีดนะ ตอบแปดกิโลกรัมอย่างเดียวเขียนเป็นเลขไทยค่ะ มาต่อกันที่ข้อห้านะคะสองกิโลกรัมเจ็ดขีดรวมกับสิบหกขีดนะคะ เราก็ต้องมาดูเนาะ อ่าสิบหกขีดนะคะ มันเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมหกขีด ก็จะต้องแปลงขีดเนี่ยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะ ให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนเนาะ อ่า เราก็ เขียนเลยสองกิโลกรัมเจ็ดขีดนะคะ รวมกับ เราจะไม่เขียนรวมกับสิบหกขีดตรงนี้นะคะเพราะเราจะแปลงสิบหกขีดเนี่ยเราแปลงแล้วเป็นหนึ่งกิโลกรัมหกขีดเราก็เขียนว่าหนึ่งกิโลกรัม หกขีดแบบนี้นะคะและใส่เครื่องหมายบวกทำการบวกค่ะเจ็ดบวกหกได้เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกหกได้ สิบสามนะคะก็ใส่สามให้ตรงหลักหน่วยนะแล้วก็ตัวทดคือหนึ่งเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีตัวตั้งตัวบวกก็ใส่หนึ่งที่หลักสิบเลยนะคะจากนั้นบวกที่หน่วยกิโลกรัมสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสามนะคะเราตอบเลยไหมคะสามกิโลกรัมสิบสามขีดเลยไหมคะ อย่าลืมว่าสิบขีดเนี่ยเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะดังนั้นต้องเอาสิบขีดตรงนี้ออกไปให้อยู่ในหน่วยกิโลกรัมก่อนสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะดังนั้นขีดตรงนี้ก็จะเหลือแค่ สามนะคะกิโลกรัมตรงนี้ก็จะบวกมาอีกหนึ่งก็เป็นสี่นั่นเองค่ะ เราก็จะได้คำตอบว่าสี่กิโลกรัมสามขีดเขียนเป็นเลขไทยนะคะ ต่อมาข้อที่หกค่ะแปดกิโลกรัมสี่ขีดรวมกับสิบแปดขีด เราก็ต้องแปลงหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก็คือหน่วยกิโลกรัมด้วยนะคะแปลงหน่วยขีดอย่างเดียวเนี่ยให้มีหน่วยกิโลกรัมด้วยนะ อ่ะสิบแปดขีดก็จะได้เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดถูกไหมคะจากนั้นเราตั้งบวกค่ะแปดกิโลกรัมสี่ขีดบวกกับหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดนะคะจากนั้นบวกที่หน่วยขีดสี่บวกแปดได้เท่าไหร่คะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้สิบสองก็ใส่สิบสองนะคะ อ่า แปดบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ ได้เก้าอ่ะใส่คำตอบเลยไหมคะ ยังไม่ใส่เพราะว่าอะไรสิบขีดมันเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมดังนั้นต้องแปลงตรงนี้ค่ะเอาสิบขีดออกไปรวมกับหน่วยกิโลกรัมก่อนเนาะ ก็จะได้เป็น สองเหลือสองขีดนะคะอ่าในหน่วยกิโลกรัมก็จะกลายเป็นสิบกิโลกรัมเพราะว่าเอารวมจากสิบขีดตรงนี้แปลงมาเป็นหนึ่งกิโลกรัมเอามารวมกับเก้าก็เป็นสิบนะคะเขียนคำตอบเป็นเลขไทยค่ะ นักเรียนมาดูการลบน้ำหนักกันบ้างนะคะข้อที่เจ็ดเนาะแปดกิโลกรัมห้าขีดมากกว่าสี่กิโลกรัมสองขีดอยู่เท่าไหร่นะคะการเปรียบเทียบว่ามันมากกว่ากันเท่าไหร่เนี่ยเราหาคำตอบโดยใช้วิธีการลบเนาะและในการลบนะคะเราก็จะต้องเอา จำนวนมากเป็นตัวตั้งนะคะแปดกิโลกรัมห้าขีดมากกว่าสี่กิโลกรัมอยู่เท่าไหร่แสดงว่าแปดกิโลกรัมเนี่ยมันมากกว่าดังนั้นเอาไปเป็นตัวตั้งเลยแปดกิโลกรัมห้าขีดมากกว่าสี่กิโลกรัมสองขีดอยู่เท่าไหร่เราแยกกิโลกรัมกับขีดนะคะใส่เครื่องหมายลบด้วยค่ะจากนั้นเริ่มลบที่หน่วยขีด อ่ะก็คือห้าลบสองนะคะห้าลบสองได้เท่ากับสามนักเรียนก็ใส่สามเลยต่อไปก็ทำการลบที่หน่วยกิโลกรัมค่ะแปดลบสี่ได้เท่ากับสี่นะคะเราก็ได้คำตอบแล้วค่ะใส่คำตอบเป็นเลขไทยนะคะว่าสี่กิโลกรัมสามขีดเนาะ ต่อมาข้อที่แปดค่ะสองกิโลกรัมสี่ขีดน้อยกว่าหกกิโลกรัมแปดขีดอยู่เท่าไหร่การเปรียบเทียบน้อยกว่ากันเท่าไหร่มากกว่ากันเท่าไหร่เราใช้วิธีการลบนะคะจากนั้นค่ะ เราเอาอะไรเป็นตัวตั้งล่ะสองกิโลกรัมสี่ขีดมันน้อยกว่าหกกิโลกรัมใช่ไหมดังนั้นการลบเราต้องเอาตัวตั้งเป็นจำนวนมากเราก็ต้องเอาหกกิโลกรัมแปดขีดเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็ตัวลบก็ต้องเป็นสองกิโลกรัมสี่ขีดใส่เครื่องหมายลบด้วยค่ะ จากนั้นลบที่หน่วยขีดก่อนนะคะแปดลบสี่เหลือสี่ใส่สี่ให้ตรงหลักค่ะแล้วก็ไปลบที่หน่วยกิโลกรัมหกลบสองเหลือสี่ก็ใส่สี่ให้ตรงนะคะได้คำตอบแล้วคือสี่กิโลกรัมสี่ขีดนั่นเองเขียนคำตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อมาค่ะ สี่กิโลกรัมสองขีดน้อยกว่าแปดกิโลกรัมหนึ่งขีดอยู่เท่าไหร่อันนี้คือการเปรียบเทียบน้อยกว่ากันเท่าไหร่เราก็ต้องใช้การลบเนาะและเอาอะไรเป็นตัวตั้งล่ะ เอาจำนวนมากเป็นตัวตั้งสี่กิโลกรัมสองขีดเนี่ยมันน้อยกว่าเราก็ต้องเอาแปดกิโลกรัมหนึ่งขีดเป็นตัวตั้งนะคะจากนั้นลบด้วยสี่กิโลกรัมสองขีดแยกกิโลกรัมแยกขีดกันนะคะ อ่ะทำการใส่เครื่องหมายลบด้วยค่ะจากนั้นเราลบที่หน่วยขีดก่อนหนึ่งลบสองอ่ะนักเรียนคะหนึ่งลบสองลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันน้อยกว่าเราต้องทำการกระจายจากหน่วยกิโลกรัมมาให้หน่วยขีดอ่ะกระจายมา หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมันเท่ากับสิบขีดใช่ไหมคะดังนั้นอ่ะแปดกิโลกรัมหนึ่งขีดจึงเท่ากับเจ็ดกิโลกรัมสิบเอ็ดขีดนั่นหมายความว่าคือแปดกิโลกรัมตรงนี้นะเราตัดออกไปให้เหลือเจ็ดก็คือจะกระจายออกไปหนึ่งกิโลกรัมและหนึ่งกิโลกรัมนะคะก็คือ สิบขีดใช่ไหมดังนั้นอ่ะเอาสิบขีดนะคะไปรวมกับหนึ่งเดิมหนึ่งขีดที่มันมีอยู่สิบรวมกับหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ เป็นสิบเจ็ดนะคะเป็นสิบเจ็ดเนาะเนี่ยดังนั้นที่เขาบอกเมื่อกี้ว่าหนึ่งกิโลแปดกิโลกรัมหนึ่งขีดใช่ไหมคะแปดกิโลกรัมหนึ่งขีดตรงเนี้ยเมื่อเราเปลี่ยนแล้วมันก็จะได้เป็นเจ็ดกิโลกรัมสิบเอ็ดขีดนะคะมันเท่ากันเนาะ จากนั้นทำการลบเลยค่ะสิบเอ็ดลบสองนักเรียนเนื่องจากตัวเลขเนี่ยมันน้อยนะมัน ขีดเนี่ยยังไงมันไม่เกินสิบอยู่แล้วดังนั้นเราก็ไม่ต้องทำการยืมทำการ ทำการกระจายมาอีกนะคะเนี่ยหน่วยหลักหน่วยหนึ่งลบสองลบไม่ได้อย่างนั้นไม่ต้องเพราะว่าจำนวนไม่ได้เยอะอะไรให้นักเรียนเอาตัวลบไว้ในใจเลยตัวน้อยไว้ในใจและนับต่อให้ถึงสิบเอ็ดเลยสองแล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนับได้เก้าครั้งก็คือคำตอบตรงนี้นะคะคือเก้านั่นเองจากนั้นไปลบที่หน่วยกิโลกรัมค่ะเจ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่ลูกเจ็ดลบสี่ได้ อ่าเจ็ดลบสี่ได้สามเราก็ใส่สามให้ตรงหลักนะคะอ่าจากนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วก็คือสามกิโลกรัมเก้าขีดนั่นเอง อ่าต่อมาดูข้อที่สิบค่ะเจ็ดกิโลกรัมสามขีดมากกว่าแปดขีดอยู่เท่าไหร่ อ่าแสดงว่าอะไรมากกว่าเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าฝั่งเนี้ยมันมากกว่าแปดขีดใช่ไหมคะการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าใช้วิธีการลบตัวตั้งต้องเป็นตัวที่มากเราก็เขียนเลยเจ็ดกิโลกรัมสามขีดมากกว่าแปดขีดอยู่เท่าไหร่แสดงว่าอันเนี้ยด้านหลังไม่มีหน่วยกิโลกรัมใช่ไหมมีแต่หน่วยขีดอย่างเดียวอ่ะก็ใส่แค่หน่วยขีดอย่างเดียวนะคะใส่เครื่องหมายลบด้วยค่ะ สาม ลบแปดลบได้ไหมล่ะนักเรียนลบไม่ได้ก็ต้องทำยังไงคะ อ่าสามลบแปดลบไม่ได้ก็ต้องทำการกระจายจากกิโลกรัมมาให้ขีดนะกระจายออกไปหนึ่งกิโลกรัมเนาะ เจ็ดตัวนี้ก็จะเหลือหก สามตัวนี้ก็กลายเป็นสิบสามนะคะเห็นไหมคะเจ็ดกิโลกรัมสามขีดก็เท่ากับหกกิโลกรัมสิบสามขีดอันเนี้ยเท่ากันเนาะจากนั้นทำการลบค่ะหลักหน่วยสามลบแปดลบไม่ได้เนื่องจากเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่ามันเป็นจำนวนน้อยเราสามารถคิดในใจได้เลยเอาแปดไว้ในใจแล้วนับต่อให้ถึงสิบสามค่ะแปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้คำตอบคือห้าใส่ห้าให้ตรงหลักหน่วยนะคะให้ตรงเนี่ยให้ตรงหลัก อ่ะต่อไปหน่วยกิโลกรัมหกไม่มีตัวลบก็ใส่หกได้เลยนะคะ ได้คำตอบคือหกกิโลกรัมห้าขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปดูข้อสิบเอ็ด ยี่สิบสามกิโลกรัมแปดขีดมากกว่าสิบหกขีดอยู่เท่าไหร่นะคะอ่ะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าก็ต้องใช้วิธีการลบเนาะแล้วเขาบอกยี่สิบสามกิโลกรัมแปดขีดมากกว่าใช่ไหมคะดังนั้นฝั่งเนี้ยก็จะต้องเป็นจำนวนที่มากก็จะต้องเป็นตัวตั้งเนาะโดยนักเรียนมาดูค่ะสิบเก้าขีดเราก็ต้องแปลงให้อยู่ในรูปของกิโลกรัมเนาะแปลงหน่วยสิบเก้าขีดก็เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเก้าขีดนะคะ เราทำการตั้งลบเลยยี่สิบแปดกิโลกรัมแปดขีดลบหนึ่งกิโลกรัมเก้าขีดใส่เครื่องหมายลบด้วยค่ะ ทีนี้แปดลบเก้าลบได้ไหมคะ เริ่มลบที่ขีดคือแปดลบเก้าลบไม่ได้นะคะ เราก็ต้องทำการกระจายจากกิโลกรัมมาให้หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมก็คือสิบขีดยี่สิบสามตัวนี้ก็จะเหลือยี่สิบสอง แปดตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบแปดนะคะจะเห็นว่ายี่สิบสามกิโลกรัมแปดขีดเนี่ยมันก็เท่ากับยี่สิบสองกิโลกรัมสิบแปดขีดนั่นเองนะคะจากนั้นเอาสิบแปดลบเก้าค่ะเอาเก้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบแปดเลยเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดได้เท่าไหร่ลบ ได้เก้าครั้งก็ใส่เก้าไปให้ตรงหลักนะคะต่อไป ยี่สิบสองลบหนึ่งอ่ะเริ่มที่หลักหน่วยค่ะสองลบหนึ่งได้หนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็สองตัวหน้าไม่มีตัวลบก็ใส่สองเนาะ มาดูกัน ได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ ได้คำตอบก็คือยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมเก้าขีดนั่นเองค่ะ มาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะข้อสิบสอง ห้ากิโลกรัมห้าขีดน้อยกว่าแปดสิบสี่ขีดอยู่เท่าไหร่เขาบอกว่าน้อยกว่ากันเท่าไหร่ก็ต้องใช้การลบเนาะและการลบตัวตั้งก็จะต้องเป็นตัวที่มากกว่าเขาบอกห้ากิโลกรัมห้าขีดมันน้อยกว่าเราจะใช้ห้ากิโลกรัมห้าขีดเป็นตัวตั้งได้ไหม ไม่ได้เราต้องใช้แปดสิบสี่ขีดเป็นตัวตั้งแต่เราจะต้องทำการ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยกิโลกรัมนะคะแปดสิบสี่ขีดก็คือแปดกิโลกรัมสี่ขีดนั่นเองนะคะ เราก็ตั้งเลยตั้งลบแปดกิโลกรัมสี่ขีด ลบกับแปด ห้ากิโลกรัมห้าขีดใส่เครื่องหมายลบด้วยค่ะ สี่ลบห้า สี่ลบห้าลบได้ไหมลบไม่ได้นะเราก็ต้องทำการกระจายจากหน่วยกิโลกรัมมาให้นะคะแปดกระจายออกไปหนึ่งก็เหลือเจ็ดนะคะทีนี้กระจายออกไปหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีดรวมกับสี่เดิมก็เป็นสิบสี่ขีดนะคะเอาสิบสี่ลบห้านักเรียนเอาห้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบสี่ ห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้เก้านะคะต่อมาอ่ะทำการลบที่หน่วยกิโลกรัมก็คือเอาเจ็ดลบห้าเนาะเจ็ดลบห้าได้เท่าไหร่ลูก ได้สองก็ได้คำตอบแล้วว่า สองกิโลกรัมเก้าขีดเป็นยังไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเราก็ต้องทำการลบแล้วก็บวกเนี่ยตามขั้นตอนเนาะ อ่านักเรียนมาดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะคะ เขาให้เราเขียนแสดงวิธีหาคำตอบเนาะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สองกิโลกรัมแปดขีด รวมกับหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดเท่ากับเท่าไหร่ เขาทำการตั้งบวกมาให้เราแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการบวกที่หน่วยขีดก่อนค่ะ แปดบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ แปดบวกสี่ได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งเนี่ยไม่มีตัวตั้งไม่มีตัวบวกก็ชักหนึ่งลงมาดึงหนึ่งลงมา หรือถ้านักเรียนจะเขียน เอ่อ แปดบวกสี่ได้สิบสองเลยก็ถูกต้องเหมือนกัน นักเรียนไม่ต้องใส่ตัวทดตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงซะแล้วตัวตั้งมันก็ไม่มีตัวบวกก็ไม่มีเราดึงมาข้างล่างนี้เลยนะคะ มาใส่ที่คำตอบเลย อ่าต่อมาบวกที่หน่วยกิโลกรัมค่ะ สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนการบวกนะ ถ้าหน่วยขีดมันได้ตั้งแต่สิบ สิบขีดเป็นต้นไปเราต้องทำการแปลงหน่วยขีดให้เป็นกิโลกรัม สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอาออกมาสิบขีดนะคะ ไปแปลงให้เป็นกิโลกรัม เอาหนึ่งกิโลกรัมที่แปลงเนี่ยมารวมกับสามก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสี่ขีด ในหน่วยขีดตอนแรกมีสิบสอง ไปแปลงซะและสิบขีดก็จะเหลือเพียงสองขีดนะคะ เราก็ใส่คำตอบเป็นเลขไทยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เจ็ดกิโลกรัมห้าขีดมากกว่าสองกิโลกรัมเก้าขีดอยู่เท่าไหร่ เขาก็ทำการตั้งลบมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำการลบที่หน่วยขีดก่อนเลย อ่าเริ่มจากห้าลบเก้านะคะ ห้าลบเก้าไม่สามารถลบได้ค่ะ เพราะว่าห้ามันน้อยกว่า ต้องทำการกระจายจากหน่วยกิโลกรัมมาให้หน่วยขีดนะคะ เจ็ดกิโลกรัมตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือหกกิโลกรัม ส่วนห้าขีดตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบห้า สิบห้านี้มาจากอะไร ก็คือมาจากหนึ่งกิโลกรัมที่กระจายมาให้ หนึ่งกิโลกรัมคือสิบขีดใช่ไหมคะ รวมกับห้าขีดเดิมเนี่ยก็เป็นสิบห้าขีดนะคะ เอาสิบห้าลบเก้าเนาะ การลบนะคะ เนื่องจากการลบน้ำหนักเนี่ยหน่วยเป็นขีดนะคะ มันไม่ได้มีจำนวนมากเนาะ เราสามารถนับต่อในใจได้เลย เอาเก้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบห้าค่ะ เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะได้หกใส่หกให้ตรงหลักนะคะ จากนั้นลบที่หน่วยกิโลกรัม หกลบสองได้เท่ากับสี่ค่ะ นักเรียนก็ใส่คำตอบเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ อ่ะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะคะ เดี๋ยวหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองคุณครูจะให้นักเรียนฝึกลองคิดเองนะคะ ทำตามวิธีที่ครูอธิบายเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ต่อมาที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ สิบเอ็ดกิโลกรัมสามขีดรวมกับเก้ากิโลกรัมเจ็ดขีดเท่ากับเท่าไหร่ หน้านี้นะคะเขาจะไม่ได้ใส่ตัวตั้งตัวบวกมาให้เราเนาะ การรวมคือการบวกนะคะ การบวกเราก็ให้ไล่ไปเลยจากซ้ายไปขวาเลยก็คือ สิบเอ็ดกิโลกรัมสามขีดรวมกับเก้ากิโลกรัมเจ็ดขีด นักเรียนก็ใส่แต่ละหน่วยเนี่ยให้มันตรงหลักนะคะ จากนั้นเริ่มทำการบวกค่ะที่หน่วยขีดก่อน สามบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งหรือนักเรียนจะใส่สิบไปเลยทีเดียวก็ได้ไม่ต้องทดตรงนี้เพราะว่าตัวทดเนี่ยมันไม่มีตัวตั้งไม่มีตัวบวกเนาะเราก็ใส่ลงมาเป็นสิบได้เลยนะคะ อ้าวต่อมาค่ะสิบเอ็ดบวกเก้าอ่ะหลักหน่วยหนึ่งบวกเก้าได้สิบก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะหนึ่งมีตัวทดอีกหนึ่งเป็นสองนะอ่าได้คำตอบก็คือ ยี่สิบกิโลกรัมสิบขีดเลยไหมคะ ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าหน่วยขีดถ้าบวกกันแล้วมันได้สิบเป็นต้นไปเราต้องทำการแปลงหน่วยขีดให้เป็นกิโลกรัมก่อนนะคะสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเราก็เอาหนึ่งกิโลกรัมมารวมกับยี่สิบก็กลายเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะส่วนหน่วยขีดตรงนี้ก็จะเหลือศูนย์นะคะตรงคำตอบนักเรียนก็เขียนเพียงยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมนะคะไม่ต้องมีหน่วยขีดเนาะ อ่ะส่วนหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะสิบสี่กิโลกรัมสองขีดมากกว่าหกกิโลกรัมสี่ขีดอยู่เท่าไหร่นะคะการเปรียบเทียบว่ามากกว่ากันเท่าไหร่ใช้วิธีการลบเนาะแล้วการลบนักเรียนก็ต้องดูอีกว่าจำนวนใดที่เราจะต้องเอาไปเป็นตัวตั้งมันจะต้องเป็นจำนวนที่มากกว่านักเรียนก็มาดูค่ะสิบสี่กิโลกรัมกับหกกิโลกรัมอะไรมากกว่า อะไรมากกว่าคะก็คือสิบสี่กิโลกรัมเนาะเราก็ใส่สิบสี่กิโลกรัมสองขีดนะคะลบด้วยหกกิโลกรัมสี่ขีดค่ะเริ่มลบที่หน่วยขีดก่อนเลย สองลบสี่ลบไม่ได้นะคะก็ไปทำการกระจายสิบสี่กระจายไปหนึ่งกิโลกรัมก็เหลือสิบสามกิโลกรัมนะคะสองตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบสองขีดเพราะว่าหนึ่งกิโลกรัมกระจายมาให้หนึ่งกิโลกรัมคือสิบขีดรวมกับสองเดิมก็คือสิบสองนั่นเองเอาสิบสองลบสี่ได้เท่าไหร่ลูก ได้แปดนักเรียนก็ใส่แปดไปนะคะต่อไปสิบสามลบหกอ่ะนักเรียนก็ลบกันได้ เจ็ดนักเรียนก็ใส่เจ็ดไปได้คำตอบแล้วเราก็ใส่คำตอบเป็นเลขไทยว่าเจ็ดกิโลกรัมแปดขีดค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกทำเองเนาะอ่าเดี๋ยวคุณครูขออธิบายนะคะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเนี่ยเป็นการรวมอันเนี้ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะนักเรียนก็ใส่ไล่ไปได้เลย แต่ข้อที่ นักเรียนต้องสังเกตให้ดีคือข้อที่แปดนะคะสี่กิโลกรัมหกขีดน้อยกว่าเจ็ดกิโลกรัมอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่ากันเท่าไหร่เป็นการเปรียบเทียบหาค่าความต่างกันนะคะ เราก็ใช้หาคำตอบโดยวิธีการลบ การลบตัวที่เป็นตัวตั้งก็จะต้องเป็นจำนวนที่มาก ดังนั้นนักเรียนดูให้ดีนะคะ ระหว่างสี่กิโลกรัมกับเจ็ดกิโลกรัมอะไรมากอ่าเจ็ดกิโลกรัมมากกว่า ดังนั้นตัวตั้งของนักเรียนก็ต้องเป็นเจ็ดกิโลกรัมมีขีดไหมคะ ไม่มีขีดนักเรียนก็ใส่ศูนย์ขีดนะเจ็ดกิโลกรัมศูนย์ขีดลบด้วยสี่กิโลกรัมหกขีดนะคะ แล้วก็หาคำตอบตามขั้นตอนได้เลยเนาะ อันนี้ก็ให้นักเรียนฝึกทำเองด้วยเหมือนกันนะคะ